ครับให้กำลังใจชีวิต
สวัสดีค่ะพี่เบียร์หญิง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้จะช่องปีนี้เชนซากุระนะคะ วันนี้นะคะพี่ก็จะมา มาเล่นสวนสนุกตอนเช้านะคะ ตอนเช้ามาแวะกินไอติมก่อนเลยค่ะ ไม่มีแม่ค้าเลยนะคะ นั่งกินก่อนอุ้ย ไม่ใช่หิวเบอร์เกอร์ตอนนี้มากินนะ อย่างนี้นะคะ ก็อยากกินอาหารเช้ามากๆเลยค่ะ นะคะ พี่ก็จะไปซื้ออาหารเช้านะคะ โอ้โห แม่ค้าไม่อยู่เลยค่ะ
พี่จ๋า พี่ชอบจังเลยอะพี่เบียร์
ทำกินเองไปเลยกันเนาะ
แนวเขามีสองเขาคิดอยู่ตลอดเวลา
วันนี้นะคะฟอร์จูนก็จะมาเล่นด้วย ฟอร์จูนนะคะ แล้วนะคะก็จะไปเล่นม้าหมุนค่ะ
เป็นครูบาอาจารย์นะ ลูกจะต้องไป
เนี่ยค่ะอยากได้ลูกโป่งมากเลยค่ะ
ชีวิต
โอเคค่ะ โอเค นะคะก็ จากนั้นนะคะก็จะไปเล่นถ้วยหมุนค่ะ
แต่ว่าต้องยอมรับว่า
คุณนะคะจะไปเล่นถ้วยหมุนค่ะ พี่อยากเล่นถ้วยหมุนมากๆเลยค่ะ แต่ว่าคอยมันไม่พอนะคะเพราะว่า อันนี้ลูกพีชนะคะ
ต้องพยายามจับต้อง แล้วไปฟัง
นะคะก็จะไปแวะกินขนมค่ะ
อะไร
พี่นะคะก็จะไปกินขนมค่ะ
ลูกนะก็สู้ต่อนะลูกนะ
มีเค้กฟองดูด้วยนะคะ
มองเห็นว่าคนที่เสียงแหบ
มีหลายเค้กด้วยนะคะ มีขนมหลาย มันเป็นพวกขนมที่ เด็กๆชอบกินกันเลยค่ะ
ฟังไม่รู้เรื่องแล้วจังหวะเดียวแบ่งด้วยความแหบ เสียงที่เสียง ที่แบบ อย่างตัวคำว่ากล้า ถ้ามันไปแหบตรงกล้า คือต้องว่า
นะคะเราไป
กล้าแต่พอมันกล้าปั๊บมันแหบปั๊บมัน กล้า กล้าค่ะ
เนี่ยค่ะก็คืออันนี้ นะคะ นะคะโอ้ยตก โอเคค่ะดี โอเคค่ะ เฮ้ยตรงนี้สิ โอเคค่ะเดี๋ยวตาม น้องฟอร์จูนจะ เดี๋ยวให้น้องฟอร์จูนบ๊ายบายค่ะ